ครับเชิญพี่เชิญน้องสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ มากราบไหว้สักการะบูชา พระประธานที่อยู่ในพระอุโบสถที่สวยงามแห่งนี้ครับพี่น้อง อ่า เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ ที่มีศาสนิกชนเข้ามาก็ค่อนข้างที่ก็มาเรื่อยๆพี่น้องเนาะมาเรื่อยๆคือก็บ่หลายพี่น้องแต่ว่าก็มาเรื่อยๆพี่น้องเนาะ มากราบพระสงฆ์องค์พระเจ้าในวัดแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นองค์พระประธานที่ ปกปักรักษาในพระอุโบสถแห่งนี้พี่น้องเนาะ นี่เป็นประวัติศาสตร์ขององค์พระพุทธเจ้า ที่ตรงฝาผนังโบสถ์เดี๋ยวน่าจะถ่ายพี่น้องมั้งครับพี่น้องเนาะ นะครับ ผนังโบสถ์สวยๆงามๆกัน เป็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยก่อน แต่สมัยองค์พระพุทธเจ้าเกิดจนปรินิพพานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ สาธุสาธุนะจ๊ะอะไรพี่น้องเนาะ ท่านใดที่เห็นภาพนี้แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้า มียอดวิวปังๆสุขสุขคนครับ สวยงามพี่น้องเนาะ เว้าถึงประวัติศาสตร์ตั้งแต่ อดีตแต่ห้าพันหกพันปีมาแล้วพี่น้องเนาะ สวยๆงามๆกันเลย ท่านใดที่เห็นแล้วก็ ขออนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป และส่งบุญนี้ไปถึงทุกผู้ทุกคนให้กราบพระกราบสงฆ์ ทำบุญชาตินี้ไว้ใช้เอาไว้ใช้ชาติหน้าพี่น้อง อ่าครับ เฮ็ดชาตินี้สะสมแต้มบุญไปเด้อพี่น้องเนาะ บ่รู้ว่าเราสิใช้มื้อใดพี่น้องนะเป็นการสะสมแต้มบุญไปนำกันนำกันเลย นี่ครับ นี่สิ่งสำคัญนี่คือห้ามห้ามส่งเสียงดังนะพี่น้องเนาะ งดใช้เสียงพี่น้องเนาะเออ ต้องเคารพกฎของวัดวาอารามแต่ละวัดบ่คือกันพี่น้องเนาะ อ่า ให้พี่น้องมารับชมกันเลยครับ กราบสาธุสาธุนะจ๊ะ อ่าจังไดคลิปนี้ก็น่าจะฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับสุขสุขคนครับ